ไปดูเรื่องการเมืองที่มันร้อนแรงในขณะนี้หน่อยท่านผู้ชมนะฮะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็เมื่อวานนี้วันที่ 19 มกราคม 2565 ช่วงเวลาประมาณสักหัวค่ำที่มูลนิธิป่ารอยต่อท่านผู้ชมมีการประชุมกันของแกนนำพรรคพลังประชารัฐเขาบอกประชุมอย่างเคร่งเครียดเลยประมาณสัก3ชั่วโมงจากกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเขาบอกว่า เขามีกลุ่มนะเขามีกลุ่มสสเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก20กว่าคนก็ถ้าไม่ให้ตำแหน่งถ้าไม่ได้ตำแหน่งเนี่ยรัฐมนตรีก็จะไปอยู่พรรคใหม่นะจะไม่ให้การสนับสนุนรัฐบาลอีกต่อไป แววๆตอนแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเป็นรัฐมนตรีว่าการนะแต่ต่อมาเนี่ยก็ไปอีกไปต่ออีกมีข่าวลือหนาหูมาอีกว่าอาจจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมติพรรคท่านผู้ชมเขาก็มีมติพรรคออกมาเนี่ยประมาณสัก78เสียงให้ขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและพวกเนี่ยรวมทั้งหมด21คนออกจากพรรคพลังประชารัฐในข้อหาสร้างความขัดแย้งภายในพรรคทั้งนี้นะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและพวกเนี่ยนะอีก21คนเนี่ยนะจะต้องหาพรรคใหม่สังกัดภายใน30วันแล้วก็มีแนวโน้มนะว่าร้อยเอกธรรมนัสจะนำผองเพื่อนและพวกไปเนี่ยนะไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งมีพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐด้วยท่านผู้ชมในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะในที่ประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะก็มีข่าวมาว่ามีสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะก็อยู่ในที่ประชุมด้วยชื่อเนี่ยก็ยังบอกไม่ได้หรอกนะว่าเป็นใครอะไรอย่างไรแต่ในเนี่ยเขาบอกว่าสสพรรคประชาธิปัตย์คนนี้เนี่ยนะฮะอาจจะมาเป็นเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยด้วย และที่สำคัญครับที่ปรึกษาพรรคเศรษฐกิจไทยก็คงจะเป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นพี่น้องกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นเองท่านผู้ชมหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถูกขับออกจากพรรคเขาก็ไปโพสต์ Facebook นะท่านผู้ชมนะไปโพสต์ Facebook แบบนี้บอกผมขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปพร้อมกับแฮชแท็กเลยไปอยู่พรรคไหนดีครับไปที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าเขาแจ้งต่อที่ประชุมว่ายอมไปเถอะนะอยากออกก็ให้ออกไปจะได้สงบพรรคจะได้เดินต่อเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วซึ่งเงื่อนไขในการให้ขับออกเนี่ยเพราะขอโควต้ารัฐมนตรีที่ว่างลง2ตำแหน่งแต่คาดว่าไม่ใช่รัฐมนตรีช่วยว่าการแต่อย่างใดแต่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการเพราะจะมีเสียงสสในมือเนี่ยถึง21คนด้วยกัน ถ้าเป็นไปตามอย่างที่พูดว่าเราคาดคะเนว่าจะไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยพรรคเศรษฐกิจไทยก็จะเป็นพรรคกลางๆเลยท่านผู้ชมนะฮะในระดับกลางเลยต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าถูกขับออกจากพรรคเนี่ยยังไม่หมดนะยังไม่พ้นตำแหน่งสสแต่ถ้าลาออกเนี่ยพ้นตำแหน่งสสเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นการขับออกจากพรรคก็ยังต้องหาพรรคใหม่สังกัดอยู่ท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้ก็เอามาขยายอธิบายความให้เข้าใจกันเรื่องนี้ท่านผู้ชมอาจจะเป็นเกมอันตรายของบิ๊กป้อมหรือเป็นการนับถอยหลังของบิ๊กตู่ นะหรือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมองว่าเป็นเกมละครการเมืองหรือเปล่าที่จะมากรบข่าวกรบเกลื่อนเรื่องของข้าวยากหมากแพงในขณะนี้ก็ต้องรอติดตามดูตอนต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรขอบคุณครับ